ดูนะครับดูนะครับ เดี๋ยวดูเลยนะ ว่ามันโปรยังไงนะครับ U22 ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ ดีๆโปรยังไงดูเอาครับ ไม่พูดมากแล้วเจ็บคอ ออกมาแล้วก็ตาย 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 โอ้ย เป็นตุบเว้ยโปรอะไรนี่ โปรแล้วตาย โอ้โหสันยอดเยี่ยมเลย โอ้โหโคตรยอดเยี่ยม ต้องขอบอกเลยนะครับ GM GM เฮ้ย แตกเลยอะ GM ครับ ขอวอน GM หน่อยครับ โปรครับโปร โอ้แบบนี้ไม่ไหวนะครับ GM ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ขอฝาก GM นะครับ น้องๆช่วย ขอบอล GM ทีหน่อย โอ้ไม่ไหวแล้วพี่อ่ะ เจอโปรแบบนี้อ่ะ ไม่ไหวจริงๆครับ โปร